ครับ
หาคนมาร่วมธุรกิจกับคุณธเนศ
ครับ คือถ้าสมมติว่าเรา ไม่มีโปรโมชั่นเนี่ยเราเอาไปแจกเนี่ยเขาก็ไม่ตื่นเต้นถูกไหมครับแต่วันนี้เนี่ยเขาอยาก
ค่ะ อ๋อ
ลุ้นลดราคา8 ล้าน
อืม
อยากจะลุ้น รางวัลวันละ1 ล้านแจกทุกวัน
<laughs> ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ตามน้ำนะคุณตันแจกรถธเนศแจกอิชิตัน
<laughs> โอ้โอ้
แล้วผมก็เอากลยุทธ์นี้เนี่ยสอนทีมงานให้ทีมงานทำทั้งทีม
ค่ะ อื มก็คือในขณะที่เราสร้างกลยุทธ์เนี่ยในขณะเดียวกันเราก็สอนทีมงานของเราด้วยให้ใช้กลยุทธ์แบบนี้
ครับ ใช่ใช่ ใช่
แล้วทีมงานเป็นยังไงบ้างคะเอากลยุทธ์ไปใช้
ทีมงานก็ตื่นเต้นนะ
อ๋อ
ตื่นเต้นเพราะอะไรเพราะหนึ่งจะได้เพื่อนเพิ่มขึ้นนะฮะ
อ่าค่ะ
สองจะมีโอกาสลุ้นรางวัลถูกไหม
อืม
สาม ถ้าเกิดว่า ทำธุรกิจนะมีสายสัมพันธ์มี connection กับคนเยอะๆมันก็จะทำธุรกิจง่ายขึ้น
อืมเรียกได้ว่าทำกลยุทธ์แฝงความสนุกสนาน
นะครับ
<laughs> เลยทีเดียวนะคะแล้วในส่วนของคุณสมบัติของนักขายนิดนึงค่ะ ว่าเขาควรมีคุณสมบัติยังไงที่จะมาทำธุรกิจเครือข่ายตรงนี้ให้ประสบความสำเร็จคะเรามีการสกรีนคนไหม มีการพัฒนาอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองอธิบายนิดนึง
คือเรามีระบบในการพัฒนาคนอยู่แล้วนะ
อืม
ในการทำธุรกิจ network เนี่ยนะก็คือค้นหาพัฒนาแล้วก็รักษา
ค่ะ
นะ
ค้นหาพัฒนารักษา
การค้นหาเนี่ยมันมีอยู่หลายวิธี
ค่ะ
นะครับอย่างผมเองเนี่ยนะฮะค้นหายังไง
อืม
ไม่ได้ขายไม่ได้ง้อไม่ได้ตื้อผมก็ติดหลังรถผมนะอยากรวยโทร
อ๋อ
นะฮะ คนเห็นสนใจก็โทรมานะรถผมวิ่งมาเนี่ยอาจจะมีคนเห็น100
ค่ะ
คน200 คนแต่มีคนโทรมาคนเดียว
อืม ค่ะ
แสดงว่าคนนั้นอยากถูกไหมครับโทรมาแล้วคุยยังไง
อืม ค่ะ
ก็นัดเจอกันหรือขี้เกียจคุยก็ให้ทีมงานโทรไปคุยให้ข้อมูลหรือให้เขาไปดูข้อมูลในเว็บไซต์
อืม อ
หรือเชิญมาที่บริษัทประมาณนี้
ืม โอ้โหเรียกว่าทุกทางเลย
นะครับ ครับ
ที่จะเรียกคนเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราได้แล้วเรามีการสกรีนไหมคะสกรีนคนที่จะมาทำไหมอย่างเช่น อย่างหลายคนเนี่ยที่เขามาทำธุรกิจเนี่ยบางคนทัศนคติอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะแตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะเรามีการวิธีการเลือกคนที่จะมาร่วมเขาเรียกว่าหาตัวจริงอ่ะมาร่วมธุรกิจกับเรายังไงอะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับธุรกิจ network เนี่ยเป็นธุรกิจที่ใครเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำได้แต่คนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะใช่
ก็คือคนที่มีฝันนะคนที่มีเป้าหมายคนที่ยอมเรียนรู้
อื มอืม
นะครับ ผมเองเพิ่งจะกลับจากอเมริกานะก็ได้มีโอกาสไปเรียนรู้กับ คนที่ทำ network นะ ในอเมริกา มีรายได้มากกว่า800 ล้าน
อ
ก็ให้เคล็ดลับผมมานะครับว่าการแนะนำคนเนี่ยเราควรจะแนะนำใครนะครับ
ืม อืม
ชื่อเจฟฟี่นะเจฟฟี่บอกว่าให้เราเนี่ยไปแนะนำคนสำเร็จ เลือกแนะนำคนสำเร็จเพราะคนสำเร็จเนี่ยเขาทำอะไรเขาก็จะสำเร็จ
หมายถึงยังไงคะแนะนำคนที่สำเร็จมาทำธุรกิจแล้วจะสำเร็จ
ใช่ ใช่
อืม
คือให้เราเนี่ยไปเรียกแนะนำคนสำเร็จ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาตัดสินใจทำเนี่ย
อืม ค่ะ
คนสำเร็จทำอะไรก็จะมักจะสำเร็จ เพราะคนสำเร็จมีวิสัยทัศน์
อื มอืม
แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะแนะนำคนที่ไม่สำเร็จไม่ได้นะก็แนะนำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะ ใช้เวลาสั้นๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเลือกได้เราก็จะไม่เหนื่อยมาก
แสดงว่าคุณสมบัติของคนที่จะมาทำธุรกิจเครือข่ายก็คือต้องคิดว่าต้องสำเร็จหรือทำอะไรที่สำเร็จ ถึงจะทำธุรกิจเครือข่ายให้สำเร็จได้
คือคนที่ทำธุรกิจอื่นๆประสบความสำเร็จเนี่ยเขามีวิสัยทัศน์อยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่น
อืม
สมมติว่าเขาทำธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยมีรายได้เดือน100,000 200,000 passive income อยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราจะทำให้เขามีรายได้เพิ่มนะเดือนละอีก200,000เนี่ยโดยที่ลงทุนนิดเดียว
อืม
นะแล้วก็ how to เรามีให้ทั้งหมด
อืม
เรามีวิธีการให้ทั้งหมด
How to นี่หมายถึงหลักสูตรของการสร้าง
how to ก็คือวิธีการทำ
ผู้นำ
นะ
ค่ะยังไงบ้างช่วยอธิบายนิดนึง
คือวิธีทำเริ่มต้นยังไง
ค่ะ
คุณจะเริ่มต้นยังไงนะครับคุณจะต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะคุณต้องอ่านหนังสือเล่มไหนนะครับคุณต้องไปอบรมข้อไหนก่อน
อ่า
นะครับคุณต้องรู้เรื่องอะไรบ้างเนี่ยเราจะบอกหมดเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีความรู้เนี่ยถ้ารู้น้อยเนี่ยปัญหาเยอะ
อืม
แต่ถ้าเกิดคนรู้เยอะเนี่ยปัญหาจะน้อย
อืมแล้วส่วนใหญ่ปัญหาของคนที่รู้เยอะเนี่ยมีอะไรบ้างอะคะคือ
คือคนรู้เยอะไม่ค่อยมีปัญหา
ไม่ค่อยมีปัญหา
แต่คนที่รู้น้อยเนี่ยปัญหาจะเยอะ
อืม
ครับ
แล้วเราจะทำอย่างไรให้คนที่รู้น้อยเนี่ยถึงจะมีปัญหาน้อย
ก็ต้องให้เขาเห็นโอกาสว่าถ้าเกิดคุณตั้งใจเรียนรู้นะ ภายในเวลา 1-2 ปีเนี่ยนะ
ค่ะ
ฝันของคุณจะเป็นความจริง
อืม
นะคุณจะประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะเราต้องชี้ภาพให้เห็นว่าคนที่เข้ามาแล้วประสบความสำเร็จมีใครบ้าง
อืม
นะครับและเขาเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง
ก็คือจุดประกาย
ครับ
ความคิดของเขานะคะว่าอยากจะให้เขาประสบความสำเร็จอย่างไรแล้วก็เขาต้องทำตามขั้นตอนยังไงมีวิธีการยังไงใช่ไหมคะ
ครับ ครับคือเคล็ดลับความสำเร็จเนี่ยผมเขียนไว้ในด้านหลังหนังสือคิดบวกเนี่ยนะเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
ครับหนังสือเล่มนี้มีอยู่ที่ร้าน C1 และร้านนายอิน
อืม
นะครับครับก็คือบอกว่าเคล็ดลับความสำเร็จเนี่ยเราไม่ต้องไปหา100วิธีที่ไม่สำเร็จนะหา1วิธีที่สำเร็จ แล้ว COPY Copy เลย
อืม
นะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
เคล็ดลับความสำเร็จเนี่ย The Secret เนี่ยให้เราเรียนรู้จากคนสำเร็จวันละนิดวันละนิดดีกว่าใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเอง
อ
บอกถ้าเกิดืเราคิดเองแล้วทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยเราคงสำเร็จไปนานแล้ว
ม ค่ะ
นะ
อืม
ไม่ต้องพัฒนาตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นมากหรอกวันละแค่
ค่ะ
1% ปีหนึ่งเนี่ย 365%
อืม
365 วัน
ค่ะ
365%
อืม
นะเขาบอกว่าเงินและความสำเร็จเนี่ยมันมีทุกที่
ค่ะ
แต่บางที่เนี่ยความสำเร็จมันมีแค่นิดเดียว
อื ม
เราจะเห็นว่าคนเก่งเนี่ยมีเยอะนะฮะแต่คนเก่งที่มีรายได้เดือนละล้านเนี่ยทำไมมีน้อย
ค่ะ อืมใช่
ผมก็เลยเขียนว่าขยันผิดที่10 ปีไม่รวย
อืมถูกต้อง
คนดีคนเก่งคนขยันแต่ทำไมไม่ประสบความสำเร็จเพราะมันผิดที่หรือเปล่า
ค่ะ อืม
เพราะวันนี้เนี่ยนะครับเราต้องคิดเราต้องวิเคราะห์
ค่ะ ค่ะ
The Secret อยู่ที่คุณเดินตามใคร
อืม
เดินตามคนสำเร็จทำตามคนสำเร็จนานพอเนี่ยเขาบอกว่าทำให้ล้มเหลวยากกว่า
อืมดีค่ะเป็นแนวคิดที่น่าสนใจแล้วก็ในส่วนของ Jeunesse เราวกกลับมาที่ Jeunesse กันก่อน
ครับ
ในส่วนของการทำธุรกิจค่ะณวันนี้เนี่ย Jeunesse เนี่ยนอกเหนือจากจะให้รายได้ที่ไม่มีขีดจำกัดกับเราละในส่วนของส่วนอื่นนะคะ Jeunesse ให้อะไรกับคุณธเนศบ้าง
ให้อะไรส่วนอื่นหมายถึงว่า
อาจจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวหรือว่าเรื่องรางวัลสมนาคุณเกี่ยวกับคนที่ประสบความสำเร็จในบริษัทอะไรเงี้ย
ครับจริงๆแล้วเนี่ยใน การเข้ามาทำธุรกิจเจเน็ตเนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยสิ่งที่เราได้แล้วเราประทับใจมากๆคือการดูแลจากบริษัท นะครับบริษัทอินเตอร์เนี่ยจะดูแลผู้นำระดับสูงเนี่ยดีมาก
อืม ค่ะ
ซึ่ง จะแตกต่างกับบริษัท ในเมืองไทยที่เมื่อก่อนที่ผมเคยทำอยู่
ค่ะ
นะครับนั่งเครื่องบินก็ให้นั่ง business class นะ
อืม
ไปนอนโรงแรมอย่างเพิ่งจะกลับมาจากลาสเวกัสเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปนอนโรงแรม5ดาวให้อยู่ห้องราคาคืนละ 6-7 หมื่น
อื
นอน 5-6 คืนก็ฟรีแบบนี้
ม นี่คือความพิเศษของเจเนส
นะครับ ดูแล อย่างดีทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ก็ถือได้ว่าเจเนสนี่ก็คือดูแลผู้นำ
ครับ
ดูแลนักธุรกิจได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเรียกได้ว่า
ครับ
100% แล้วก็ให้เกี่ยวกับเรื่องรายได้นะคะให้เราอิสระในเรื่องของรายได้และเวลาเรื่องของท่องเที่ยวล่ะคะ
ท่องเที่ยวก็
ช่วงนี้
ไปต่างประเทศมาที่ผ่านมา30วันนี้ก็เดินทางประมาณ100,000 กิโล นะใช้เครื่องบินประมาณ10
<laughs>
ลำ
10 ลำค่ะ
นะ ไปประเทศไทยไปดูไบไปลงจากดูไบไปนิวยอร์กจากนิวยอร์กไป
อือหือ
ออร์แลนโดจากออร์แลนโดไปลาสเวกัสจากลาสเวกัสไป LA ก็เดินทาง
เรียกว่า 30 วันนี้คุณธเนศไม่ว่างเลยเดินทางตลอด
เหมือนท่องเที่ยวไปด้วย
เอ๊ะเราเดินทางไปนี่นอกเหนือจากไปท่องเที่ยวแล้วเรายังไปทำกิจกรรมอะไรกับทางบริษัทอีกไหมคะ
ก็ไปดูงานด้วยไปท่องเที่ยวด้วยไปเรียนรู้ด้วยนะครับ
ดูงานด้วย อืม ค่ะแล้วความแตกต่างของบริษัท เครือข่ายที่เป็นของต่างชาติเนี่ยมันแตกต่างจากของไทยเรายังไงคะ จุดเด่นนิดนึง
คือจุดแตกต่างก็คือถ้าเกิดเป็นบริษัทอินเตอร์เป็น global เนี่ย
ค่ะ
นะครับเราทำธุรกิจกับคน 6,000 ล้านคนไม่ทำกับคน 60 ล้านคนซึ่งตลาดเนี่ยใหญ่กว่า
อืม อืม
นะหลายสิบเป็น10 เท่า
อืม
นะครับ แล้วสิ่งสำคัญคือเรื่องเทคโนโลยีนะครับบริษัทที่มาจากอเมริกาเนี่ยอเมริกาเป็นต้นตำรับ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการ
อืม
พัฒนาต่างๆเนี่ยเขาไปไกลกว่าเราพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
บริษัทที่เป็น global เป็นอินเตอร์เนี่ยนะก็จะมี การ พัฒนาเนี่ยอย่างต่อเนื่องเพราะว่า
ค่ะ
ทาง corporate ทางผู้บริหารเนี่ยนะครับ มีการ ดูประเทศนู้นประเทศนี้ว่าเป็นยังไงก็เอามาพัฒนานะ
อืม
ครับประเทศไทยนี่น่าจะเป็นอันดับหนึ่งใน Southeast Asia เร็วๆนี้เขาบอกว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดๆในโลก
โอ้โห ค่ะ ฟังจากคำพูดของคุณธเนศนี่ทำให้เราเชื่อมั่นได้เลยนะคะ ว่าคนไทยก็สามารถประสบความสำเร็จกับธุรกิจเครือข่ายได้ เพียงแค่เข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็ทำตามที่เรียกว่ารูปแบบ Copy นะคะโอ้โหก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากทีเดียวค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาธุรกิจเครือข่ายสักบริษัทหนึ่งนะคะ
ครับ
บริษัท Jeunesse Global ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองเข้ามาสัมผัสดูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณธเนศมากเลยนะคะที่มาให้เกียรติกับทางรายการค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเวลาขับเงินล้านนะคะ ได้หมดเวลาลงแล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ